สวัสดีครับมาพบกับผมช่างนนท์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถคันใหม่ล่าสุดของทางร้านเรานะครับ ไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคันกันนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับ เป็นร้อยสิบไอตัวใหม่ครับ ลูกค้าขี่ไม่ถึง สองพัน กิโลนะครับ ให้ลูก มั่นใจให้เรามาตัดต่อให้ครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นล้อ ทองด้วยนะครับ ส่วนเบาะตัวนี้จะเข้ารูปมากครับ สวย ตัวนี้ทำออกมาได้สวยครับ เพราะลูกค้า คนนี้เขาต้องการแบบสวย สวยๆเราก็จัดให้ครับ ดูหน้า มาดูครับ งานเนียนๆกันครับ มาดู สวยมากครับคันนี้ มาดูอีกด้านกันครับ มาดูด้านทางนี้ครับ จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ มาดูอีกด้าน
จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาณตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเรียกกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไร
ดูเบาะของเรานะครับ วันนี้เราก็สั่งเบาะพิเศษมาให้นะครับ ดูสวยงาม ล้อก็ประมาณนี้นะครับ เป็นล้อแม็ก ล้อแม็กนี้ล้อแม็กขอบสิบสองนะครับ จะยื่นประมาณเจ็ดเซนนะครับ ด้านล่างเราจะใส่โช้คซับสองตัวนะครับ ของเราเรา ใส่ลูกค้าเลยไม่ต้องให้ลูกค้ามา ไปหาร้านช่างทำที่อื่นครับ บางโคนก็จะเห็นออกมาสวยๆนะครับ ก็ดูได้เราจะล้นๆประมาณนี้ครับ ดูด้านข้าง ผมก็จะพาไปดูระบบไฟกันนะครับ
อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดัง
ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวด้านนี้ครับ
หวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดัง
ครับนี้เราก็มาดูช่วงล่างกันนะครับ ที่ผมทำไป ตัวนี้จะมีโช้คซับสองตัวนะครับ ตัวนี้ใช้ใช้แหนบประมาณแปดชั้นนะครับ บังโคลน ก็เป็นโคลนประมาณนี้นะครับ ช่วงล่าง ตัวนี้บางโคลนก็จะออกมาล้นๆหน่อยนะครับ จะดูสวยงาม ครับ ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับผมช่างนนท์ครับ ดูรถได้ครับมิตินี้สวยงามมากครับสแตนเลสเบาะตรงรุ่น เบาะสวยงามครับ ครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครที่สนใจที่จะติดต่อทำพ่วงสามล้อติดต่อผมได้นะครับช่างนนท์เบอร์โทรตามนี้นะครับ แล้วผมจะทิ้งเพจไว้ด้านหลังคลิปนะครับ ใครสนใจเข้าไปติดตามในเพจได้นะครับผมจะมีอะไรดีๆแนะนำหรือสอบถามได้นะครับ